สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Automax นะคะ วันนี้ลูกค้าคึกคักกันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะที่ 27 แล้ว บางท่านนะคะ เตรียมตัวเดินทางกันแล้วก็เช็คสภาพยางสภาพล้อตัวเองให้ดีนะคะ นี่ลูกค้าท่านล่าสุดนะคะ ไปปีนฟุตบาทมาจ้า ยางนี่แตกค่ะ นะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนล้อพร้อมยางร้านเราเลยนะ ราคาถูกถูกนะ เหมือนซื้อล้อแถมยางซื้อยางแถมล้อเนาะร้านเรา ตัวนี้จะเป็น MG ZS นะคะ ตัวท็อปเนาะ เดี๋ยวจะสักพักนะตัวนี้จะเป็น MG ZS ตัวท็อปนะคะ ขอบ 17 โอลายสวยมากลาย 5 ก้านแบบใหญ่ๆเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ติดอยู่กับยางโยโกฮาม่าเดซิเบลนะคะ นี่ ส่วนมากเขาจะไม่ออกตัวท็อปกันมานะคะ ส่วนมากอาจจะออกตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวปกติตัวกลางๆนะคะ แล้วก็มาใส่ล้อตัวท็อปกันซะส่วนใหญ่เนาะ มีร้านเราก็มีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะ รับประกันให้เหมือนเดิมค่ะ ทุกเคสนะคะ เราขายล้อแท้แน่นอนค่ะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้ง รับประกันค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นล้อรุ่นอื่นร้านเราก็มีนะคะ มีทุกรุ่นเลย รถท่านเก่าแค่ไหนนะคะ ร้านเรามีล้อให้ใส่แน่นอนจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอลาไปกับล้อ MG ZS ตัวท็อปนะคะ ขอบ 17 นี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ